สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ กิจการใหม่ อุ้มลูกน้อง เปิดรายได้กิจการใหม่บ่าววีอาร์สยาม ไม่สนลาภยศ ยอมลดค่าตัวเพื่อความอยู่รอด เปิดรายได้กิจการใหม่บ่าววีอาร์สยามไม่คิดทิ้งลูกน้องฮึดสู้หลังงานหดหาย ลูกทุ่งเพื่อชีวิตสำเนียงใต้บ่าววีอาร์สยาม ที่กำลังรอคำสั่งเลื่อนยศจากพันจ่าอากาศเอกเป็นเรืออากาศตรี อีกไม่นานล่าสุดจะปล่อยซิงเกิลใหม่ เหงากอด ในรอบ 3 ปี และยังเปิดร้าน กูโรตีชาชัก บ่าววี ซอยนวมินทร์ 72 เผยทำธุรกิจหลายอย่างเพราะใจรัก กำไรขาดทุนอีกเรื่องไม่ได้ออกซิงเกิลมา 3 ปี มองว่าเพลงสำเนียงใต้สไตล์บ่าววีหายไปไหม จริงๆ แนวเพลงสำเนียงใต้แบบผมไม่ได้หายทางใต้ยังมีอยู่ แต่บางทีเพลงน้องๆยังไม่ได้ขึ้นมา ระดับประเทศ ทำกันอยู่แบบสไตล์บ่าววี ก็มี แต่ถ้าหากชี้ชัดแบบบ่าววีจริงๆ หลัง 3 ปีที่ผมไม่ได้ออกซิงเกิลก็ไม่มีใครทำแบบนี้ ส่วนเป็นวงจะหนักไปกึ่งสตริงอย่างแอลกอฮอล์จะเพื่อชีวิตไม่ใช่ลูกทุ่ง หรือน้องวงกลมเพื่อชีวิตกึ่งลูกทุ่ง ผมนี่จะกลิ่นลูกทุ่งนิดๆ เพื่อชีวิตนิดๆผสมกันเนียนๆ หลังๆไม่ค่อยมี ทางใต้ก็ไม่ค่อยมีหรือมีแต่น้อย ถ้าผมมีซิงเกิลจะได้ยินทั่ว เพราะมีแฟนคลับแฟนเพลงรู้จักเรานานแล้ว หรืออย่างอาร์สยาม ก็ผมคนเดียวที่จะออกซิงเกิล หลวงไก่ก็ยังไม่ได้ ยังไม่มีเพลง คนก็บอกต้องรอผมจริงๆ นี่ก็เลยเป็นโอกาสของเรา เหงากอดที่จะปล่อย น่าจะโดนใจแฟนๆ รอคำสั่งเลื่อนยศงานบันเทิงก็ทำเหมือนเดิม ครับผมไม่วางไมค์แน่นอน ถึงจะทำค่ายมวย ขายกางเกงยีน เปิดร้านกูโรตีชาชัก แต่เพลงคือชีวิตของผมจริงๆ ไม่เลิกร้องแน่ ขยับเลื่อนยศก็ยังรับงานบันเทิง แบ่งเวลาให้ลงตัวเหมือนเดิม ผมยังทำงานกับกองทัพอากาศ คู่กับร้องเพลงไปเรื่อยๆ อยากจะบอกว่าเกิดมาครั้งหนึ่ง มาจากบ้านนอก ทำอะไรให้มีความสุขกับตัวเอง ใช้ชีวิตให้มีความสุขทุกวันอย่าเครียด แต่จะสร้างสมบัติสะสมอะไรเยอะๆ ผมไม่มี ชอบสร้างงานเล็กๆน้อยๆ อย่างที่บอกเพื่อตอบโจทย์ตัวเองอยู่กับสิ่งที่มีความสุข จะกำไรขาดทุนก็เรื่องของมันครับ ที่แน่ๆบ่าววีทั้งขยันทำงานร้องเพลงก็เพราะ และยังเป็นทหารอากาศอีกด้วย กดไลค์รัวๆเลยจ้า ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยสยามนิวส์ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ